มู่บ้านเป็น อบต. และก็เทศบาล และถึงจะมาเป็น อบจ. ท้องถิ่นเหมือนกัน มีเรื่องที่อยู่ในหัวเยอะมากที่อยากจะสื่อความหมาย อยากจะทำความเข้าใจ เมืองน่านมีต้นทุนแบบฉบับที่ไม่เหมือนกันกับจังหวัดอื่น ถ้าเมืองน่านจะมองมาสร้างตึก สร้างอย่างสร้าง
รับฟังคำกล่าวรายงานบนเวทีนะครับ เพื่อที่จะได้รับทราบรายละเอียดของการจัดโครงการเรียนรู้ถิ่นแผ่นดินเกิด
ในวันนี้ค่ะ เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วว่า โครงการเรียนรู้ถิ่นแผ่นดินเกิดขององค์การบริหารส่วนจังหวัดน่าน ได้ดำเนินโดยแผ่นดินเกิดค่ะ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นสมควรแล้ว ดิฉันขอใคร่ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ท่านนพรัตน์ ถาวงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดน่าน
เป็นกลุ่มเป้าหมายที่เราดำเนินการมา ในปี 2566 เนี่ย เราดำเนินการไปทั้งหมด 100 รางวัลในการจัดการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดีนะครับ ได้รับรางวัลมา 10 ล้านบาท ก็นำมาซื้อการ แรกเริ่มเดิมทีนี่ชื่อว่าโครงการเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา เรียนรู้ถิ่นแผ่นดินเกิดจังหวัดน่าน การกับจังหวัดน่านนะครับ ในสมัยนั้นก็ท่านเริ่มดำเนินการจัดหารถก่อน ต่างๆ กลุ่มที่มาจาก รพ.สต. หรือว่าแม้กระทั่งกลุ่มประชาชนทั่วไป ซึ่งสามารถที่จะรวมตัวกันนะครับ รวมตัวกัน กัลยาณมิตรทางการศึกษาทุกท่าน ซึ่งคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีนะฮะ ก็หลังเรียนก็เห็นท่าน ผอ. มา นี่ครับ นี่จะเป็นเหตุผลในช่วงแรกที่เราเริ่มดำเนินการเนี่ย เราก็จะแจกสมุดและภาพ 13 ปีแล้วนะครับ โครงการเรียนรู้ถิ่นแผ่นดินเกิดเนี่ย วันนี้ผมขอเล่าแบบเป็นกันเอง รพ.สต. โรงเรียนเอกชน และโรงเรียนภาคปริยัติธรรมจำนวน 28 ครั้ง รวมทั้งสิ้นก็ 118 ครั้งครับ
ศาสนาและวัฒนธรรม องค์การบริหารส่วน